สวัสดีผู้เรียนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ ประกอบหลักสูตรการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัย และเป็นมิตรกับเด็ก หรือ Child Safe Friendly Tourism Project
ในบทเรียนที่ ห้า นี้เป็นบทเรียนเกี่ยวกับแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการเตรียมเด็กเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ แนวทางป้องกันและคุ้มครองเด็กจากการล่วงละเมิดทางเพศ และแนวทางป้องกันและคุ้มครองเด็กจากการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ การเตรียมเด็กเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ ชายกลุ่มมิ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการล่วงละเมิดทางเพศที่ผู้กระทำผิดใช้มีการเตรียมเด็กหรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อล่วงละเมิดทางเพศในภายหลัง แนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการเตรียมเด็กเพื่อล่วงละเมิดทางเพศ เราต้องมาเรียนรู้กันว่าพฤติกรรมการเข้าหาเด็กเพื่อละเมิดทางเพศ หรือที่เรียกว่ากลุ่มมิ่ง ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญที่จะทำให้ไปสู่การละเมิดทางเพศต่อเด็ก คนที่คิดจะละเมิดทางเพศต่อเด็กจะมีกระบวนการที่เป็นรูปแบบซึ่งสังเกตได้ง่าย คือเริ่มดึงเด็กให้เข้าใกล้ สร้างความไว้วางใจ บางครั้งอาจเข้าหาผู้ปกครองเด็กเพื่อเกลี้ยกล่อมให้ไว้วางใจ และยอมปล่อยให้เข้าใกล้ชิดกับเด็ก กระบวนการนี้อาจใช้เวลาหลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปี ซึ่งโดยทั่วไปจะมีลำดับต่อไปนี้ หนึ่ง มองหาและเลือกคนที่ต้องการให้เป็นเหยื่อที่มักเลือกคนที่มีความเปราะบางในด้านต่างๆ เช่น โหยหาความรัก ความอบอุ่น หรือการยอมรับ ขาดความเชื่อมั่นในตนเอง โดดเดี่ยว หรือผู้ปกครองละเลย ไม่เอาใจใส่ใกล้ชิด สอง สร้างความไว้วางใจ โดยผู้กระทำจะเฝ้าสังเกต และพยายามทำความรู้จักเหยื่อ เพื่อรู้ว่าเด็กคนนั้นมีความต้องการอะไรบ้าง และจะตอบสนองความต้องการนั้นได้อย่างไร อาจเริ่มแนะนำหรือแอบทำสิ่งต่างๆด้วยกัน เพื่อให้เด็กไว้ใจ และแยกเด็กออกห่างจากครอบครัว เช่น ยอมให้เด็กทำอะไรบางอย่างที่ตามปกติผู้ปกครองจะไม่อนุญาตให้ทำ สาม ตอบสนองความต้องการ หลังจากรู้ว่าเด็กต้องการอะไรแล้ว ผู้กระทำก็จะพยายามตอบสนองด้วยการให้สิ่งของของใช้ แสดงความรักความเอาใจใส่ เริ่มมีบทบาทสำคัญในชีวิตเด็ก สี่ แยกเด็กออกจากผู้ดูแล โดยเสนอตัวเข้ามาดูแลเด็กเวลาที่ผู้ปกครองไม่ว่าง หรือพยายามทำอย่างอื่นเพื่อสร้างโอกาสที่จะได้อยู่ตามลำพังกับเด็ก โดยไม่มีใครมาขัดจังหวะ ผู้ปกครองบางคนอาจตกหลุมพรางนี้ เพราะดีใจที่มีคนมาสนใจ หรือเอาใจใส่เด็ก ห้า เริ่มแสดงออกทางเพศกับเด็ก โดยมักจะเริ่มจากการสัมผัสที่ดูเป็นธรรมชาติก่อน เช่น โดนตัวโดยบังเอิญ หรือสัมผัสร่างกายโดยการหยอกหรือเล่นกับเด็ก เพื่อให้เด็กคุ้นเคย และจะได้ไม่ขัดขืน เมื่อยกระดับเป็นการสัมผัสแบบทางเพศมากขึ้น ผู้กระทำจะฉกฉวยประโยชน์จากความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก เพื่อละเมิดทางเพศมากขึ้นไปอีกตามลำดับ หก การใช้ควบคุม ซึ่งพฤติกรรมนี้จะเกิดขึ้นหลังจากที่ผู้กระทำได้ล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กแล้ว และต้องการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ โดยบังคับให้เด็กทำตามความต้องการของตนเอง อาจจะใช้การข่มขู่ หรือสร้างความรู้สึกผิด เพื่อบังคับให้เด็กเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และทำให้เด็กต้องร่วมมือให้ละเมิดทางเพศต่อไป และไม่กล้าบอกใคร ต่อมาเรามาเรียนรู้แนวทางป้องกันและคุ้มครองเด็กจากการล่วงละเมิดทางเพศกันครับ พ่อแม่ผู้ปกครอง ครู ควรมีบทบาทในการเติมเต็มทักษะที่จำเป็นต่างๆให้กับเด็ก โดยเฉพาะทักษะความปลอดภัยทางเพศ ที่ควรเสริมสร้างเป็นวัคซีนชีวิตให้กับเด็กอยู่รอด ปลอดภัย ซึ่งทำได้ดังนี้ครับ เราควรทำให้เด็กรู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่า เพราะเด็กที่ถูกล่วงเกินทางเพศส่วนใหญ่ จะมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือมีคุณค่าน้อย ขาดความมั่นใจ ขาดความรู้สึกอยากจะปกป้องตัวเอง เมื่อถูกล่วงเกินทางเพศ จึงไม่คิดทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเอง ซึ่งผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดมีส่วนอย่างมาก ที่จะช่วยให้เด็กรู้สึกดีกับตัวเอง โดยประเด็นแรกคือ ให้เวลากับเด็ก แสดงให้เด็กเห็นว่าเราห่วงใยเขาสม่ำเสมอ พร้อมที่จะรับฟังทุกเรื่องที่เด็กเล่า หมั่นพูดคุย ชวนให้เด็กเล่าเรื่องต่างๆ หรือมาปรึกษาปัญหากับพ่อแม่ ประเด็นต่อมาคือ เมื่อเด็กมีปัญหาไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม ให้ช่วยเด็กค้นหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร แล้วช่วยเหลือให้เด็กทำได้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ บางเรื่องที่เกินความสามารถของเด็กก็ต้องยอมรับทำความเข้าใจกับเด็กด้วยว่าไม่มีใครมีความรู้ความสามารถทุกเรื่อง หลีกเลี่ยงการตำหนิ หรือโยนความผิดให้เด็ก และต้องไม่ซ้ำเติมเมื่อเขาผิดพลาด ประเด็นสุดท้ายคือการชมเชย หรือให้กำลังใจเด็กเมื่อเขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ตามระดับที่ควรจะเป็น เช่น ช่วยดูแลน้อง ช่วยงานบ้าน หรือสอบผ่าน การชมจะทำให้เด็กรู้สึกว่าตนมีความดี มีความสามารถ ทั้งนี้ต้องชมอย่างจริงใจ ไม่ยกย่องจนเกินไป และให้ชมที่การกระทำและผลที่เกิดขึ้น ต่อมาเราต้องสอนให้เด็กรู้จักคิด ประเมินสถานการณ์เสี่ยง เวลามีคนชวนไปไหน หรือให้ทำอะไร ให้เด็กคิดว่ารู้สึกดีที่จะทำสิ่งนั้นหรือไม่ ผู้ปกครองจะรู้ไหมว่าเขาทำอะไร และอยู่ที่ไหนกับใคร และถ้าเกิดอันตรายหรือคนที่พาเขาไปนั้น หันมาทำร้ายเขา จะมีใครช่วยเขาได้ทันทีหรือไม่ ถ้ามีคำตอบว่าไม่เพียงข้อเดียวก็ให้เด็กปฏิเสธหลีกออกจากสถานการณ์นั้นโดยเร็ว นอกจากนี้พ่อแม่ผู้ปกครองควรจะรู้ว่าขณะนี้เด็กอยู่กับใครที่ไหนและทำอะไร เราต้องสอนเรื่องอวัยวะที่ต้องปกปิด อวัยวะที่อยู่ใต้ร่มผ้า เช่น หน้าอก ก้น อวัยวะเพศ ต้นขา เป็นอวัยวะที่ควรปกปิด และห้ามใครมาสัมผัสหรือขอดู หากมีอะไรเกิดขึ้น ให้เด็กรีบบอกพ่อแม่ทันที นอกจากนี้เราต้องสอนเด็กให้ระวังภัยร้ายที่แฝงมากับโลกออนไลน์ เช่น ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวบนสื่อออนไลน์ทุกประเภท ไม่ตอบรับคำขอเป็นเพื่อนจากคนที่ไม่รู้จัก ไม่นัดพบกับบุคคลที่ติดต่อผ่านทางโลกออนไลน์ หากรู้สึกถูกคุกคาม หรือร้องขอให้ทำในสิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ ไม่แน่ใจ ให้รีบบอกหรือปรึกษาผู้ปกครองทันที และสุดท้าย พ่อแม่ผู้ปกครองควรมีทักษะการเป็นผู้ฟังที่ดี ตั้งใจฟัง ให้ความสนใจ สิ่งที่เด็กบอกเล่า ไม่ด่วนตัดสินใจว่าเรื่องที่เด็กเล่าถูกหรือผิด บอกเด็กว่าพ่อแม่ชอบฟังเรื่องที่เด็กเล่า จะทำให้เด็กอยากเล่าเรื่องราวต่างๆที่พบเจอให้พ่อแม่ฟัง และควรฝึกให้เด็กเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นประจำวันให้ฟังเสมอ แนวทางป้องกันและคุ้มครองเด็กจากการแสวงหาประโยชน์ทางเพศที่สำคัญคือการสร้าง Safety Zone หรือเขตปลอดภัยสำหรับเด็กระยะที่เหมาะสมนี้ขึ้นอยู่กับวัยของเด็กนั่นเอง เช่น เด็กในวัยแรกเกิดถึงไม่เกิน สาม ปี เอื้อมถึงตัวเด็กตลอดเวลา ด้วยยังอ่อนวัยไร้เดียงสาที่สุด และอยู่ในวัยเริ่มฝึกหัดการใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย ยังเดิน วิ่ง หรือเคลื่อนไหวได้ไม่ดี ดังนั้น อุบัติเหตุก็อาจจะเกิดขึ้นได้มาก เด็กในวัยนี้จึงจะต้องอยู่ในระยะที่ผู้ดูแลหรือพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถเอื้อมถึงตัวตลอดเวลา เด็กวัย สาม ปีขึ้นไปจนถึงไม่เกิน หก ปี อยู่ในสายตา วัยเตาะแตะจนถึงก่อนเข้าโรงเรียน เริ่มสนใจใคร่รู้ และพร้อมจะเรียนรู้จักโลกตลอดเวลา ด้วยสัมผัสต่างๆ จึงมีโอกาสสูงที่เด็กวัยนี้จะหยิบ ดม ชิม และอื่นๆ วัตถุต่างๆ โดยไม่รู้ว่าเป็นอันตรายได้ ดังนั้น เด็กควรอยู่ในระยะที่ผู้ดูแล หรือพ่อแม่ผู้ปกครอง สามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของเด็กตลอดเวลา เรียกว่าอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดเวลานั่นเอง เด็กวัย หก ปีขึ้นไปจนถึงไม่เกิน เก้า ปี กำหนดบริเวณ เด็กๆในช่วงวัยนี้เป็นวัยซนและอยากรู้อยากเห็น ที่สำคัญคือเขาโตพอที่จะออกไปแสวงหาคำตอบที่สงสัยนั่นเองได้ในระดับหนึ่ง สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวล้วนเป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจ ให้เอาตัวเข้าไปเรียนรู้ โดยประสาทสัมผัสทั้งห้าและพลังกายที่มีเหลือล้นนั้น ก็ขับดันให้เขาออกไปปลดปล่อย ด้วยการเล่นหรือออกกำลังกายอย่างอิสระ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ดูแลหรือพ่อแม่ผู้ปกครอง ควรกำหนดบริเวณให้พวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่เราสามารถได้ยินเสียงของเด็กตลอดเวลา รวมทั้งต้องคอยหมั่นเดินไปตรวจสอบดูเป็นระยะระยะด้วยว่า เด็กยังอยู่ในเขตปลอดภัยและไม่มีปัญหาอะไร เพราะเด็กยังไม่สามารถแยกแยะจินตนาการออกจากความจริง จึงอาจเล่นอะไรตามจินตนาการแล้วเกิดอันตรายได้ เช่น เด็กชายคนหนึ่งเล่นสมมุติให้ตัวเองเป็นไอ้แมงมุม แล้วพลาดพลั้งทำให้เชือกแขวนรัดคอตนเองจนเสียชีวิต หากเสียงเด็กเงียบไป มักจะมีอยู่สองกรณี คือเด็กนอนหลับหรือออกไปนอกเขตกำหนด ซึ่งจะก่อภยันตรายที่ใหญ่หลวงแก่เด็กได้ เด็กวัย เก้า ปีขึ้นไปจนถึงไม่เกิน สิบสอง ปี คอยสังเกตเด็กๆในช่วงวัยนี้ จัดว่าอยู่ในช่วงวัยโตเด็ก แข็งแรงและดูแลตัวเองได้มากขึ้น แต่ไม่ได้เป็นข้อยกเว้นว่าเขาจะไม่ได้รับการเอาใจใส่จากพ่อแม่ผู้ปกครอง แม้ว่าเขาเริ่มมีความสามารถแยกแยะจินตนาการออกจากความจริง เขาก็ยังต้องอยู่ในที่ที่ผู้ดูแลหรือผู้ปกครองกำหนดให้ และต้องคอยสังเกตเสียงของเด็กเป็นระยะระยะ เพราะเด็กในวัยนี้ยังไม่สามารถจำแนกว่าอะไรจะสามารถก่ออันตรายให้แก่ตนเองได้ เช่น อาจแอบหนีไปเล่นน้ำทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็น เล่นจุดไฟ เล่นประทัด เล่นอาวุธ หรืออันตรายอื่นๆ รวมทั้งเกิดภัยจากบุคคลอันตรายต่างๆ เมื่ออยู่ลับตาผู้ดูแล หรือพ่อแม่ผู้ปกครอง เด็กวัย สิบสอง ปี จนถึงไม่เกิน สิบห้า ปี ติดตามตัวได้ช่วงวัยรุ่นตอนต้นที่ยังไม่พ้นอกพ่อแม่ สมองส่วนหน้าจะเริ่มพัฒนาในอัตราก้าวกระโดด ทำให้มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เริ่มโต้แย้งพ่อแม่ผู้ปกครอง และพวกเขาต้องการอิสระในการดำเนินชีวิต เช่น ไปไหนมาไหน โดยไม่ต้องไปกับพ่อแม่ คือสามารถเดินทางตามลำพังได้ แต่ผู้ใหญ่ต้องดูแลให้พวกเขาเดินทางไปสถานที่ที่ผู้ดูแลหรือพ่อแม่ผู้ปกครองกำหนดหรืออนุญาตให้ไป รวมทั้งให้เดินทางไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ เด็กในวัยนี้เริ่มมีภาวะเสี่ยงภัยทางเพศมากขึ้น และเป็นเป้าหมายที่สำคัญของคนร้าย เพราะเด็กเริ่มมีฮอร์โมนเพศทำงาน เริ่มสนใจเรื่องเพศ มีอารมณ์เพศ แต่ยังไม่เข้าใจในเรื่องเพศ ไม่รู้เท่าทันการกระตุ้นเร่งเร้าอารมณ์เพศ และสามารถควบคุมตนเองเรื่องเพศได้น้อยมาก พ่อแม่ผู้ปกครองจำเป็นต้องรู้ว่าเขาไปทำอะไรกับใคร อยู่ที่ไหน และจะติดตามตัวได้อย่างไร เด็กวัย สิบห้า ปี ขึ้นไปจนถึง สิบแปด ปี บอกให้รู้ติดตามตัวได้ ช่วยพ้นภัยทางเพศ วัยรุ่นวัยแรง ที่ดูแลตัวเองได้ดีแล้ว เด็กสามารถไปไหนมาไหนตามลำพังในพื้นที่กว้างขึ้น เช่น ในเมืองของตนเอง ในช่วงเวลากลางวัน และผู้ดูแลหรือพ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่จำเป็นต้องกำหนดเส้นทางให้ แต่มีข้อแม้ประการหนึ่งก็คือ เด็กต้องบอกให้ผู้ใหญ่รู้ว่าจะไปไหนกับใคร ถ้ามีปัญหาจะติดตามตัวได้อย่างไร ต้องมีผู้ดูแลด้วยเสมอ เพราะเด็กในวัยนี้จะมีภยันตรายจากบุคคลเพิ่มขึ้น ทั้งด้านเพศ ด้านการถูกทำร้ายร่างกาย และเรื่องประทุษร้ายต่อทรัพย์ เด็กจะมีรูปร่างกิริยาอาการทางเพศ เช่นเดียวกับผู้ใหญ่ แต่ถูกกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้ง่ายกว่า และควบคุมตนเองเรื่องเพศได้น้อยกว่าผู้ใหญ่ สร้างกฎกติกามารยาทเพื่อความปลอดภัย เพราะในชีวิตปกติของเรามักแวดล้อมไปด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆอยู่เสมอ พ่อแม่ผู้ปกครองมีหน้าที่สำคัญในการวางกฎเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยให้เด็กหลาน และเด็กๆมีหน้าที่ต้องเรียนรู้ถึงกฎกติกามารยาทเหล่านั้น และปฏิบัติตาม ตัวอย่างของกฎเกณฑ์ดังว่านั้นก็เช่น กฎเกณฑ์ความปลอดภัยจากบุคคล มีคำถามง่ายมากสามข้อที่คุณควรบอกให้เด็กๆยึดไว้เป็นเกณฑ์ในยามที่ต้องเผชิญหน้ากับคนอื่นไม่ใช่เพียงกฎพื้นๆอย่างเช่นแม่ไม่ให้พูดกับคนแปลกหน้าเท่านั้น แต่เด็กๆควรรู้จักใช้วิจารณญาณเพื่อป้องกันภัยให้ตัวเองเมื่อมีใครมาขอให้ทำอะไรหรือตั้งคำถามกับตัวเองว่ารู้สึกดีหรือไม่ที่จะทำเช่นนั้นหรือไปที่นั้นๆกับผู้ที่มาชักชวนถ้าไปกับคนนั้นหรือทำสิ่งนั้นแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลจะรู้หรือไม่ว่าเรากำลังทำอะไรหรือไปอยู่ที่ไหนถ้าไปกับคนนั้นหรือทำสิ่งนั้นแล้วหากเกิดอันตรายขึ้นแน่ใจหรือไม่ว่าจะมีใครช่วยเหลือคุ้มครองได้ถ้าหากมีคำตอบข้อใดข้อหนึ่งว่าไม่แล้วล่ะก็ไม่ควรไปกับคนนั้นหรือทำสิ่งนั้นต้องรู้จักการปฏิเสธกฎเกณฑ์ความปลอดภัยทั่วไปในยามที่อยู่ห่างจากสายตาพ่อแม่ผู้ปกครองเมื่อมีใครมาทำให้รู้สึกไม่ดีหรือไม่ปลอดภัยเด็กจะต้องรู้จักบอกคนคนนั้นอย่างชัดเจนและจริงจังว่าไม่ชอบไม่เอาหรืออย่านะ หลีกเลี่ยงออกมาจากคนคนนั้นหรือสถานที่นั้นๆโดยเร็วรีบไปหาผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้และบอกเล่าเรื่องราวให้ฟังพร้อมกับขอให้ช่วยเหลือคุ้มครอง การจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆคือปัจจัยหนุนที่สำคัญสำหรับการดูแลเด็กไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่โรงเรียนหรือในชุมชนที่มีอาณาเขตกว้างขึ้นเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่จะจัดปรับแต่งสถานที่ต่างๆให้ปลอดภัยที่สุดไม่ว่าจะเป็นภัยจากอุบัติเหตุที่พบว่าเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เด็กได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตภัยจากโรคและภัยจากคนนอกจากนี้ในบางพื้นที่ควรมีการกำหนดหรือแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนว่าเป็นพื้นที่ของเด็กเช่นอาคารเรียนห้องน้ำสำหรับเด็กเนื่องจากการปล่อยให้ผู้ใหญ่ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาใช้พื้นที่ของเด็กหรือมาอยู่ใกล้ชิดตามลำพังสองต่อสองกับเด็กอาจเกิดอันตรายที่คาดไม่ถึงต่อเด็กได้เราต้องสร้างความไว้วางใจเป็นเกราะกันภัยให้เด็กน้อยผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ดูแลเด็กๆจะทำให้เด็กๆได้รับการยอมรับว่าเขาเป็นสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มเช่นเป็นสมาชิกของครอบครัวสมาชิกของโรงเรียนสมาชิกของชุมชนหรือสมาชิกของกลุ่มต่างๆเราจะต้องทำให้เด็กๆรู้สึกว่าเขาได้รับการสอดส่องดูแลอยู่ในความเอาใจใส่การรับรู้ว่าเขามีตัวตนและเป็นพวกเป็นพ้องคนหนึ่งของสังคมนี้จะทำให้ได้รับความอุ่นใจมีความไว้วางใจกันเอื้ออาทรต่อกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งเหล่านี้จะทำให้เด็กๆมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิกคนอื่นในกลุ่มและไม่ใช้การทะเลาะวิวาทหรือการแกล้งรังแกกันเป็นการแก้ไขปัญหา จะเห็นได้ว่าการละเมิดต่อเด็กสามารถเกิดจากสมาชิกในครอบครัวผู้ใหญ่ใกล้ตัวและรอบตัวหรือแม้แต่เด็กด้วยกันและหากเราเข้าใจช่วยกันสังเกตและเฝ้าระวังเด็กให้ไม่มีความเสี่ยงที่จะถูกละเมิดทางเพศรวมไปจนถึงมีการป้องกันและตัดวงจรของพฤติกรรมการเข้าหาเด็กเพื่อละเมิดทางเพศตามบทเรียนนี้ก็จะสามารถป้องกันและลดโอกาสการเกิดการละเมิดทางเพศต่อเด็กได้